สูตรน้ำกรด
ขอโอกาสค่ะ อยากรู้ว่าค่ะอยากจะถามพ่อครูอะค่ะ คือถ้า
เสียงใครวะ
เราความเจ็บป่วยเนี้ยค่ะ เป็น มีอยู่เป็นประจำเหมือนติดตัวแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหรือการไอแบบเนี้ยแล้วมันอยู่กับเราตลอดพ่อครูทำ ใจในใจยังไงคะคือนอกจากที่ว่าเราก็หาวิธีการรักษาไปตามปกติเนี่ยค่ะแต่ว่า เราจะทำใจไงให้ ยึดอะไรเป็นวิหารธรรมอะค่ะที่จะทำให้เราอยู่กับ ความทุกข์ทางกายเนี่ยที่เรา เหมือนกับว่าได้รับอยู่ตลอดเวลาเงี้ยค่ะแทบจะไม่มีเวลาได้ หยุดพักจากความเจ็บปวดแบบนี้ค่ะ ใช้อะไรในการทำให้ใจมันคลายจากความทุกข์ทางกายตรงนี้ค่ะ
ก็ใช้ความจริงความจริงมันเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นเราก็รู้ตามที่มันเป็นจริง เราก็จะไปยึดไปถืออะไรมันนะ มันเป็นอย่างนั้นในขณะนั้นมันหนักมันเจ็บมันปวดมันไม่เป็นปกติยังไงก็ดูตามจริงมันก็จบไปในตัวที่มันเป็น เราก็ไม่ต้องไปเพิ่มปรุงแต่งเรียกว่าอย่าไปทำทุกข์ทับถมทุกข์ อย่าไปทำทุกข์ทับถมทุกข์ ที่มันเป็นทุกข์อยู่แล้ว มันมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงก็จบ
มันทำยากเพราะว่าอย่างอันนี้เป็นเคสของน้าของเล็กอะค่ะเขา เป็นพวกเป็นรูมาตอยอะเป็นรูมาตอยอะค่ะ ก็จะปวดเรียกว่าทุกเดือนจะต้องฉีดยาถ้าไม่ได้ยาเข็มเนี้ย เขาบอกปวดจนแทบอยากตายแต่เขาก็นั่งสมาธิทำอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ฟังค่ะบางครั้งบางคราวโยมก็ส่งที่ ธรรมะของพ่อครูไปเขาฟังบ้างอะไรแบบนี้แต่โยมก็ไม่รู้ว่าจะรับได้อะไรแค่ไหนเขาก็ทำใจนะคะแต่ว่าพอมันปวดขึ้นมาเนี่ย มันมีก็จะ ท้อใจ ก็พูดเหมือนว่าทำใจนะคะแต่ว่าถ้าทำใจจริงๆจะต้องไม่ท้อใจใช่ไหมคะ ถ้าทำใจได้จริงๆก็ต้องไม่ท้อใจ
บางทีมันก็มากเกินจนกระทั่งจะทนเหมือนกัน อาการที่มันเป็นก็ต้องยอมรับเอา ถ้าเราไป ฮึดฮัดกับมันอีกมันก็ จะหนักกว่าปกติ ถ้าเราไม่เป็นมีอะไรต้านไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็เท่าที่มันมีแต่ถ้าเราไปต้านมันก็จะมี action reaction มันจะเกิดเป็น สภาพ ซ้ำซ้อนอีกมันจะหนักเพิ่ม เพราะงั้นเราก็ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เท่านั้นก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงก็ พูดไปแล้วก็ไม่มีภาษาอื่นอีกแล้ว ก็ไม่ต้องไปซ้ำไปเติมไปแถมไปอะไรมัน อย่างนี้อ้าวอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ผ่านไป มันจะยังไงขนาดไหน มีการกระแทกกระเทือนกระทุ้งกระทบกันขนาดไหนก็อ้าวเท่านั้นแล้วไป
รับเป็นช็อตๆไป ก็เจ็บก็จบเจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่
ก็จบ
ใช่
จบก็
สุดวิสัยที่เราจะไประงับ อาการที่มันจะเกิดอย่างนั้นขึ้นในอาการ32ของเรา มันเหตุปัจจัยของสรีระกลไกของสรีระมันจะทำงี้ แล้วห้ามมันไม่ได้เราไม่รู้จะไปห้ามตรงไหนมันไม่มี ปุ่มที่จะกดให้มันจุดตรงไหนเลย เราก็ต้องปล่อยให้มันเกิดแล้วก็รู้มัน มันเกิดเนาะมันไม่เกิดก็ดีไป มันเกิดมาก็ เท่านั้นเอง
ยอมรับ
ความจริงที่มันเป็น
ปล่อยวาง
ปล่อยวาง ถ้ายิ่งไป อย่างงี้อย่างนี้เดี๋ยวเธอมันก็ยิ่งจะ
ดิ้น
เพิ่มขึ้น
โยมเห็นเขาก็พูดปล่อยวางโอ้เจ็บ วางปล่อยวางแต่ว่าฟังจากที่พูดแล้วก็คือยังปล่อยไม่ได้
ใช่ใช่ยังปล่อยไม่ได้อาการของเรายังไป กังวลยังไป เกี่ยวเกาะอะไรกับมัน เราก็ต้องอันนี้ละเอียดลึกซึ้ง ต้องเข้าใจว่าไม่ต้องไปปล่อยมันมีก็มีไป แล้วไปไม่แล้วก็มาอีกก็มา เป็นไปเฉยๆ
ไม่ไหวก็ตาย
ไม่ไหวก็ตาย ทนพิษบาดแผลไม่ไหวตาย
เป็นนั้นว่าจบกัน
เป็นนั้นว่าจบกัน